เอาวันนี้กัปตันวิ่งทั้งเกมนะครับ เกมยากไหมฮะ
ก็วันนี้ก็ เป็นเกมยากไหมมันก็เป็นเกมที่ยากเหมือนกันเพราะว่าเรา TTM ก็ทำทำเทคนิคมาดีเหมือนกันซึ่งลูกแรกที่เราได้มันก็มันคลายความกดดันทุกอย่าง
ครับ อ่า อ่า
ก็ต้องขอบคุณ ทุกคนที่
อ่า
ช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งกันนี้ไม่ว่าจะเจอใครเราก็ต้องเล่นอย่างอย่างนี้ให้ได้ทุกแมตช์เราต้องเก็บสามแต้มไม่ว่าจะเจอใคร
สิ่งที่เห็นดีๆในวันนี้คือการที่ได้สกอร์นำขาดแล้วผู้เล่นเยาวชนลงมานะ
เราได้เห็นนักเตะใหม่ๆลงมาเล่นก็ได้สัมผัสเกมไทยลีกก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีพวกเขา
อ่า อ่า
ผมก็เชื่อว่าหลายๆเกมเราเราน่าจะมีโอกาสส่งพวกเขาลงมาเล่น
อ่า อืม
ทดแทนตัวผู้เล่นที่ ล้าหรือว่าจากการแข่งขันหลายๆหลายๆอย่างก็ตรงนี้ก็เด็กๆลงมาก็ทำผลงานได้ดีทุก
ครับบุรีรัมย์สะดุดวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ชลบุรีสะดุดตอนนี้แต้มก็ห่างเราพอสมควรแต่เราไม่ไปให้ความสนใจตรงนั้นเนาะเรามองที่ตัวเราเอง
ก็สำหรับสำหรับสำหรับผลงานของแต่ละทีมเนี่ยผมว่ามันมันยังอีกยาวไกลนะครับก็ต้องก็ต้องเราก็ต้องรักษาผลงานแล้วก็รักษาฟอร์มการเล่นของเราไปให้
อืม ครับ
ให้ถึงถึงจบฤดูกาลเราอย่าเพิ่งหวังว่าตอนนี้เราห่างเขากี่แต้มเราต้องมองไปทีละแมตช์ดีกว่าครับเพราะว่าหนทางยาวไกลก็อันนี้นั้นก็ทุกคนก็ก็มีส่วนร่วมไม่ว่าจะแฟนบอลทุกคนมีส่วนร่วมหมดยังไงก็
อ่า ครับ
ขอบคุณอุลตร้าทุกคนที่เข้ามาเชียร์ไม่ว่าจะฝนตกหรือว่าไกลแค่ไหนก็ไปกันนะครับก็
นี่
ทุกๆแมตช์ต้องเต็มอย่างนี้นะครับขอบคุณมาก
<laughs> นี่รู้สึกดีๆมากๆหลายๆอย่างฮะที่มูยิงได้ถึงสองลูก
ครับ
นะฮะนำเป็นดาวซัลโวร่วมละ ดีใจนะ
ก็ผมว่าผม ไม่ได้ดีใจที่ว่าแบบนำดาวซัลโวอะไรเงี้ยแต่ว่าดีใจที่แบบวันนี้ยิงได้สองลูกเพราะว่า
อ่า
ตั้งแต่แบบ พักไปอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยกลับมามันยังแบบว่า
อึดอัดเออ
เหมือนเหมือนยังไม่เข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็ยิงได้สองลูกก็คือแบบ
ครับ
เหมือนมันคลายความกดดันด้วยแล้วก็ทำประตูได้ด้วย
อืม ครับผมเอ่อวันนี้จะเห็นความเปลี่ยนแปลงคือพยายามจะยิงแฮตทริกให้ได้ด้วยแม้แต่ลูกฟรีคิกก็เอา
เอาหมดพี่ก็ ไม่ก็ผมว่ามันเป็นปกติอะมาสองยิงได้สองลูกแล้วอีกแค่ลูกนึงอะไรเงี้ยมัน
<laughs> ครับ อืม อีกลูกเดียวนะอืม
แต่ว่า ก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ผมแต่ผมไม่ซีเรียสว่าแบบได้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็
อ่า ครับ
ชนะไว้ก่อนดีที่สุด
นะ ซีซั่นที่แล้วยิงไปเท่าไหร่นะครับสิบสี่ นี่แค่ครึ่งเล็กยิงสิบสาม
ครับ
โอ้โหพอใจนะ
พอใจครับหวังว่า คืออันเนี้ยมันผ่านมาแล้วต่อไปคืออนาคตว่าแบบ
อ่า นี่
เราจะผมจะรักษามาตรฐานแล้วก็แบบยิงประตูแบบนี้ได้หรือเปล่า
ครับผมทีมตามสะดุดกันหมดเลยตรงนี้เราไม่มองเนาะเรามองตัวของเราเองดีกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ผมว่า ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้วเราแบบเราเราไม่ต้องสนใจว่าแบบทีมอื่นเขาจะเป็นอะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ อ่า
ผมว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อ่า
เราไม่เสมอหรือเราไม่แพ้อะไรเงี้ยผมว่า เราก็ยังมีโอกาสที่จะแบบนำต่อไปเรื่อย
ครับสุดท้ายฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับวันนี้ซื้อใจมากๆฝนตกหนักแต่ก็อยู่กันยาวแล้วก็เยอะด้วยนะ
ๆครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับกองเชียร์วันนี้ถึงแม้ว่า
ครับ
ฝนจะตกอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
ทุกคนไม่หนีทุกคนแบบยังสู้ยังให้กำลังใจพวกผมตลอดเก้าสิบนาทีอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากครับที่แบบอยู่อยู่อยู่เชียร์ถึงแม้ว่าแบบตัวเองจะเปียกอะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
ฝากสุขภาพนิดนึงกลับบ้านไปอะไรเงี้ยก็
เนี่ย
ดูแลตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมาเชียร์พวกผมอีกอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากครับ
ครับ เจอกันใหม่แมตช์ปลาทูนะ
ครับ
G two how do you feel
สวัสดีครับ
three point today?
Nice, nice week for uh, for us. Uh, after this win, we are uh, alone in uh, top of the table, and I want to stay there uh, in next fifteen games. And uh, big win for us. Uh, for, first, uh, first half we play very nice, but in second half, maybe <laughs> because it's rain all day, we play a little bit easy, a little bit slowly. But this is football. Sometimes you play good and uh, win uh, with, I don't know, three, three, four, zero, and sometimes you, you play very, very good and uh, no win.
Mm.
This is football. But I'm happy for, for today.
You happy score and news?
New shoes.
<laughs> Yes.
Normally, sometimes I, I must buy some new shoes. This is new, new one, but important.
เออ
Uh, uh, we are take three po- points, and uh, this is it.
อ่ะ say hi for fun.
ขอบคุณครับ for the fans, and see you next week.
Yeah.
Muangthong, champion.
เนี่ย you sure วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่ถือว่าท่ามกลางฝนตกแต่ทุกคนก็ได้ความสุขกลับบ้าน
ขอบคุณนะครับ ขอโทษที่อัฒจันทร์เนี่ยเราเรายังไม่มีหลังคา
อ่า
ซึ่งอนาคตก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับตอนนี้
ครับ
เรามอบอัฒจันทร์ สนามที่สนาม เอส ซี จี Stadium นี้อัฒจันทร์ยามาฮ่าอุลตร้าสแตนนะครับ
สวยงามมาก
ก็หวังว่าจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับ ดูแล้วก็เป็นการยืนยันว่ามันจะไม่มีตั๋วเกินเด็ดขาดสำหรับสำหรับพื้นที่ตรงนั้น แล้วเราก็จะติดดำเนินต่อไปนะครับ ซึ่ง stand ต่อไปก็เป็น North Stand
อืม
นะครับ แล้วก็อัฒจันทร์ชั้นสอง
ครับ
แล้วก็รวมถึงปรับเก้าอี้ วี ไอ พี ในส่วนของอัฒจันทร์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ เราคง พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสนามเพื่อแต่จะเร่งให้เร็วที่สุด เพื่อให้ทันกับการความต้องการใช้งานของแฟนบอลนะครับ แล้วก็ ในอนาคตอันใกล้เราคงเห็นแผน
อืม
การขยายสนาม
ครับ
นะครับ แล้วก็การปรับปรุง ความพร้อม ซึ่งถึงตรงนั้นก็น่าจะเรียกว่าพร้อมถึงพร้อมที่สุด ครับ
ครับ
เราต้องการที่นี่เป็นสนามที่ที่ที่เป็นที่ภูมิใจของพวกเราชาว เอส ซี จี Muangthong United ทุกคน ชาวกิเลนทุกคนนะครับ
ครับ ทีมอื่นๆเริ่มสะดุดครับตอนนี้เป้าหมายของเรามองยังไงต่อไปครับมองที่ตัวเราเองหรือว่าเราต้องระแวงคู่แข่งที่เขาจะเสริมทัพในเลกที่สองนะฮะ
คือทุกทีมเนี่ยยังต้องแข่งขันอีกนาน เรายังไม่จบครึ่งฤดูกาลแรกด้วยซ้ำนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเราจะไม่ประมาทนะครับ เรามองไปที่เกมต่อเกม แล้วก็วางแผนผู้เล่นล่วงหน้านะครับในระยะยาวหน่อยจะมีการเสริมผู้เล่นอีกนักไทยเนี่ยพยายามไม่ได้สักสองตำแหน่งสองตำแหน่งที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการนำสองผู้เล่นต่างชาติที่มีคุณภาพมาสู่ทีม ในการเตรียมทีม เพื่อจะเข้าสู่เลขสองแล้วก็รวมไปถึงการที่จะเตรียมทีมไว้แบ่งอนาคตด้วยนะครับผมเชื่อว่า เราจะเห็นนักเตะที่มีคุณภาพมาสู่ที่นี่ ที่นี่ของเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ภายในเลขสองเราน่าจะสามารถใช้งานเดโดโดได้นะครับ นั่นก็จะเป็นอีกอีก อีกอาวุธสำคัญของเราทีเดียว และนักเตะน่าจะชื่นชอบน่าจะชื่นชอบเขา
ครับผม <laughs>